เชฟหนีเที่ยวสวัสดีครับทุกๆคน นี้เชฟหนีเที่ยวจะพาไปกินทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่ระยองระนองเอ้ยระนองถูกแล้ว พาไปกินทุเรียนที่ระนองอำเภอละอุ่นไปตามหาทุเรียน 10 ตันนะครับ 10 ตันนะครับทุกๆคนฟังไม่ผิดนะครับ จะพาไปกินทุเรียน พาไปเก็บทุเรียนถึงสวนที่ระนองเลยนะครับ วันนี้เชฟหนีเที่ยวพามาตะลุยสวนทุเรียนถึงถิ่นนะครับ ที่อำเภอละอุ่นระนองนะครับ ไปกันเลยจะพาไปดู เขาเอามากันอย่างไรลำบากแค่ไหนกว่าเราจะได้กินทุเรียนอร่อยอร่อยนะครับ เราก็บุกป่าบุกเขาไปกันเลย ถึงขั้นต้องขี่มอเตอร์ไซค์กันไปเลยทีเดียวนะทุกๆคน อีกคงเป็นมหกรรมศูนย์รวมการขนทุเรียนของตำนานอีกแล้วรถเยอะมากนะครับ นี่นะมาแล้วรถขนทุเรียนลงจากเขาโอ้ยลำบากจริงๆ แต่ได้ตังค์เยอะมาก เส้นทางขึ้นก็ชันนะครับ เดินไปก็หอบไปสูงอยู่บนปลายเขานู่นนะครับ มาอีกแล้วเราก็มาเดินไปเหงื่อแตกท่วมตัว จะขอซ้อนท้ายมอไซค์เขาก็ไม่ให้ขึ้นนะครับ เขาให้แต่ทุเรียนขึ้นนะครับ เชฟก็ต้องเดินขึ้นไป นี่ไงเขากำลังเอาขนมานะครับ จากสวนข้างบนแล้วเขาก็เอามาชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะพากันลำเลียงขึ้นมอเตอร์ไซค์ขนส่งไปไว้ที่อีกที่หนึ่งเป็นที่บ้านนะครับ ใครอยากเห็นทุเรียนในสวนเชฟก็พามาชมนี่ครับ ขาลงนะครับ ถนนก็ลื่นหนักก็หนักโอ้ยน่ากลัวโอ้ยหัวลื่นขมำหรือเปล่าเนี่ย แบกน้ำหนักมาเกือบ 80 โล แล้วก็มาชั่งทีละครึ่งเข่ง แล้วก็เอาใส่มอเตอร์ไซค์วิ่งส่งไปกองไว้ที่บ้านก่อนนะครับ ทุเรียนกว่าจะได้กินก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับท่านผู้ชม หนักก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อย แต่ก็คุ้มนะครับ1 ปีได้ขายครั้งหนึ่ง ปีนี้ได้ข่าวมาแว่วๆว่า 10 ตัน 10 ตันก็เงินล้านอยู่ใกล้ในมือเลยครับท่านผู้ชม แล้วเชฟก็กลับนะครับ เพื่อที่จะไปดูแหล่งที่เขาขนขึ้นส่งนี่นะครับ ถึงแล้วที่เขารวมๆกันเพื่อจะขนย้ายไปส่งนะครับ เอาไปทิ้งไว้ให้พ่อค้าคนกลางชั่งน้ำหนักส่งขายต่างประเทศ นี่คือทุเรียนที่อำเภอละอุ่นระนองนะครับ คุณอาสุดน่ารักก็พาให้กินชิมลูกน้อยๆไปก่อน ก็อร่อยแสนหวานนะครับ ทุเรียนของป่าละอุ่นนะครับ โอ้หวานดีนะเนี่ย คุณอาบอกว่าไม่ต้องกลัววันนี้จะพาให้กินทั้งวันเลยเหรอแต่ว่าขอไปถ่ายรูปเซลฟี่ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะกลับ คุณอาก็แสนใจดีขนขึ้นรถเต็มกระบะให้อีกแล้วเป็นของฝากไม่พอ แถมยังผ่าให้กินอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขนขึ้นรถให้เต็มคันรถไปเลย คราวนี้มาเที่ยวประทับใจมีความสุขอิ่มทุเรียน ผู้คนที่นี่น่ารักป้าป้าอาอามีความสุขเรามีความสุขขอบคุณมากๆนะครับผม ฝากติดตามเพจเชฟหนีเที่ยวและ YouTube ด้วยนะครับ